มันบ่ได้เปี้ยงๆนะได้กลางร่มใหญ่
ไปให้แม่วัดตัว
ไปว่าตัวลูก
สั้นๆกัน
น้องพลอยคนสวยมานะคะเอา แม่พีนะคะตอนนี้นะคะ
เบิ่ง พับครึ่งให้เบิ่งสักก่อนเผื่อจะได้รู้พับครึ่งเลย
ไหน พลอย
พับครึ่งเหรอ
พับครึ่งลงพับลง
ไม่ได้ตัดทิ้งเหรอแม่
ไม่หมายถึงพับลงก่อนว่ามันครึ่งหนึ่งมันได้ไหม
อีแม่
อ๋อ
หลบน้องหน่อยอีแม่
พับผ้าครึ่งก่อนสิ
น้องพลอยก็มาลองชุดนะคะ
ว่ามันจะถ้าเย็บไม่ทันก็จะได้
น้องพลอยมาลอง
ตัดเฉยๆแล้ว
พับครึ่งไปก่อนใช่ไหม
ชุดเพื่อจะไปรำที่จำปาดงจ้า
เออ เออ
มันเป็นผ้าที่สีสวยเนาะลายก็สวย
ไม่เอาเอาเอาลงกว่านั้นแน่มันจะเขินเด้อเดี๋ยวมันก็ใส่แล้วมันก็จะเขิน
สีก็เข้ากับลาย
ซึ่งอย่าให้มันเขินอย่าให้มันนุ่งนาน
เนาะมันคืนแล้วไม่สวย
มันไม่สวย
อืม
แค่นี้ไหมแม่เนี่ย
อืมอืมอืม
เออสวย
เผื่อนั่นเผื่อนี่เออเผื่อ
เผื่อเย็บเอวมันเนาะ
อืม
พับไว้แบบนั้นแหละไม่ต้องตัดทิ้ง
เย็บขึ้นเผื่อ
ทันอย่ามั้งแม่นี่เพราะว่าแม่เย็บตัวนี้ก็เสร็จใช่ไหม
โอ้ยอยากไปหา อาบน้ำอาบในกระโทกัน
แล้วจะอาบ
ให้เพื่อนพับเองมันเบี่ยวอยู่นั้น
เออเบลนั่นละฮะภาพเอ็เป็นตัวอย่างให้เราเบิ่งซื้อ
เออประมาณนั้นเออ
โอ้สวยน้องพลอยลงทุนชุดเลย
เอวมันเท่าไหร่แค่นั้นแหละวัดเอวได้ไหม
เหมือนของยายสมอนเลยนั่นน่ะ
ยี่สิบ วัดดูลูก
อะไร
พลอย
ยี่สิบนิ้วได้ไหมเอว
ของชุดยายก็แบบนี้
เหรอ
จ้ะ
อ
ที่ยายื
ม
ด้านเล็กใช่ไหม
ตัดใหม่
ด้านเลขหนึ่งไปเลยตัวใหญ่ๆ
ที่ยายนุ่งทุกทุกลำ
ตัวใหญ่เหรอ
ใช่
ตลอดนะยายเอาแบบนี้แล้ว
เลขหนึ่งตัวใหญ่
เพราะว่าเขากำลังฮิตกันยายก็เลยมาซื้อกับแม่หวังเหมือนกัน
ไม่ใช่เขาฮิตหรอกจ้ะเขาใส่กันแบบไหนก็ต้องใส่พร้อมกัน
ยี่สิบสี่แม่
บอกโอ้ว่ามันเศร้ากับพี่ใหญ่เนาะเศร้าฮะเศร้าสี่เนาะ
อืม
ซาซี
อ่ะ
นี่
พุ่งบ่
พุ่งเด้
เออเออเออ
เอวเท่าไหร่พลอย
เออเดี๋ยว
เศร้าสี่เศร้าสาม
เนี่ยข้าแมวลูกไปแล้ววัดชื่อชุดมันมีข้าแมวได้ได
แมนแมนสิลูก
เดี๋ยวอ้วนขึ้นนะ
มันข้าแมวไม่ได้แล้วเราใส่นะลูกเนี่ยยี่สิบสี่พอดีเลยแม่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนกินเยอะก่อนรำด้วยใส่ไม่
เออเออเออ
โห
ได้
เอวยี่สิบสี่แล้วพลอย
เออมันซ้ำแม่
โอ้
<laughs>
น่ะ
แม่หวังนี่
ซ้ำนะ